ตอนที่1แสงไฟแห่งศรัทธา ค่ำคืนวันเพ็ญแสงจันทร์นวลลอยเหนือแม่น้ำโขง สายน้ำยิ่งใหญ่ที่เงียบสงบ แต่เบื้องฝั่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ พูดคุย และเปลวคบไฟที่ส่องประกายระยิบระยับ งานไหลเรือไฟเริ่มขึ้นแล้ว แก้วตา สาวน้อยผู้ไม่เคยเชื่อ และศรัทธาในเรื่องเล่าของพญานาค เธอยืนมองเรือไฟที่ประดับด้วยไม้ไผ่มัดเป็นรูปร่างสวยงาม และประดับด้วยตะเกียงไฟจุดสว่างเป็นระยะ ดูสวยงามแปลกตา เธอยืนมองอย่างครุ่นคิด ซึ่งข้างๆเธอก็คือสีชน เพื่อนสนิทที่มีความเชื่อว่าใต้สายน้ำยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้ามองอยู่ สีชน น้ำเสียงจริงจัง แก้วตา อย่าลบหลู่เลยนะ งานนี้ไม่ใช่เล่นๆ แต่เป็นการบูชาพญานาค ผู้คุ้มครองลำน้ำโขงแห่งนี้ แก้วตาหัวเราะเบาๆ <laughs> ก็แค่ประเพณีโบราณนะสิชน ไฟก็คือไฟ จะเกี่ยวอะไรกับงูยักษ์ในน้ำกันเล่า แต่ขณะนั้นเองตาเพ็ง ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านเดินเข้ามาช้าๆ ดวงตาแก่ชรา กลับเปี่ยมด้วยประกายลึกล้ำ ตาเพ็ง เสียงแหบเคร่งขรึม เด็กเอ๋ย อย่าพูดเยาะเย้ยสิ่งที่เราไม่รู้จักนะ แสงไฟที่ลอยไปบนสายน้ำไม่ใช่เพียงของเล่นๆ แต่หากคือดวงใจที่มอบแด่เจ้าของลำน้ำแห่งนี้ แก้วตาเงียบไปชั่วครู่ แต่ในใจก็ยังคงไม่เชื่อเหล่านี้อยู่เหมือนเดิม เสียงบรรยาย เรือไฟเริ่มถูกจุดทีละลำลำลุกสว่างไสว ลอยออกจากฝั่ง ประหนึ่งดาวลอยบนสายน้ำ ผู้คนปรบมือโห่ร้องอย่างปีติ สีชนกับแก้วตาถูกเลือกให้ขึ้นไปช่วยดูแลเรือไฟลำใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นภารกิจที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและหัวใจในความเชื่อความศรัทธาเข้าด้วยกัน แต่ใครจะรู้ว่าค่ำคืนนี้ จะไม่ได้มีเพียงความสวยงามของดวงไฟที่ส่องสว่างอย่างสวยงามบนผิวน้ำ แต่หากยังมีเงาของบางสิ่งบางอย่าง ที่เรามองไม่เห็นรออยู่ใต้น้ำเช่นกัน
ตอนที่2คลื่นลึกลับ เมื่อเรือไฟออกจากฝั่งลอยไปกลางสายน้ำ เรือไฟลำใหญ่ที่ทั้งสามคนอาศัยอยู่นั้น มันเกิดโคลงเคลงไปมา แสงเปลวไฟสะท้อนน้ำเป็นประกายระยิบระยับราวแสงของทองคำ สิชนก็กำลังเติมไฟในส่วนที่ดับไป ส่วนแก้วตาช่วยประคองไม้ไผ่ที่ประดับอยู่ ทันใดนั้น เสียงน้ำแตกกระจายดังตูม คลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ากระแทกท้องเรือทั้งที่ลมสงบอยู่ แรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้คนกรีดร้อง สิ่งของบางส่วนก็เกือบตกลงไปในน้ำ สีชนตะโกน แก้วตา จับให้แน่น อย่าให้ไฟดับเป็นอันขาด แก้วตาเสียงสั่น นี่มันอะไรกัน ทำไมถึงมีคลื่นแบบนี้สิชน สายตาแก้วตาพลันมองเห็นบางสิ่ง เงามหึมาพาดผ่านใต้น้ำ เกล็ดสีทองสะท้อนแสงไฟแวบหนึ่ง เหมือนร่างของอสรพิษยักษ์ เสียงคำรามเบาๆดังขึ้น ในหัวใจได้แต่บอกว่า นั่นไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ไฟแห่งศรัทธาจะต้องสว่างไสว หากผู้ใดหัวเราะเยาะ จงรับการทดสอบ สายตาแก้วตาพลันมองเห็นบางสิ่ง เงามหึมาพาดผ่านใต้น้ำ เกล็ดสีทองสะท้อนแสงไฟแวบหนึ่ง เหมือนร่างของอสรพิษยักษ์ เสียงคำรามเบาๆดังขึ้น ในหัวใจได้แต่บอกว่านั่นไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ไฟแห่งศรัทธาจะต้องสว่างไสว หากผู้ใดหัวเราะเยาะ จงรับการทดสอบ เรือทั้งลำสั่นสะท้าน เปลวไฟใกล้จะดับลง ไม้ประดับแตกหักร่วงลงแม่น้ำ คนบนฝั่งเริ่มโกลาหล ตะเพงตะโกนอย่างสุดเสียง แก้วตา เจ้าอย่ามัวแต่กลัวอยู่ จงพนมมือและขอขมาต่อเจ้าของลำน้ำเดี๋ยวนี้ แก้วตาหน้าซีด น้ำตาคลอด้วยความหวาดหวั่น เธอสั่นเทิ้ม แต่ก็ยกมือขึ้นไหว้ ถ้าหนูเคยลบหลู่ท่านประการใด หนูก็ขอโทษเถอะเจ้าค่ะ โปรดให้ไฟนี้เป็นแสงแห่งศรัทธา ไม่ใช่ไฟแห่งความพินาศเลยนะคะ ทันใดนั้น คลื่นที่เคยกระทบท้องเรืออย่างบ้าคลั่ง ก็สงบลงในทันที เงาเกล็ดสีทองค่อยๆหายไป เหลือเพียงลมอ่อนที่โอบไล้เปลวไฟให้ลุกสว่างงดงามยิ่งกว่าเดิม
ตอนที่3ไฟแห่งศรัทธา แสงไฟบนเรือกลับมาสว่างไสว ผู้คนทั้งสองฝั่งปรบมือโห่ร้องด้วยความดีใจ เสียงแตร เสียงกลองดังขึ้น ราวกับสวรรค์ร่วมยินดี แก้วตายืนตัวสั่นอยู่กลางเรือ ใบหน้าเปียกชื้นด้วยน้ำตา แต่ในดวงตาเปล่งประกายศรัทธาที่เพิ่งเบ่งบาน แก้วตา เสียงชัดเจนมั่นคง สิชน ฉันเชื่อแล้วว่า พญานาคมีจริง แล้วไฟนี้ไม่ใช่เพียงไฟธรรมดา สิชน ยิ้ม โล่งใจ เห็นหรือยัง แก้วตา นี่คือแสงแห่งความศรัทธาที่เชื่อมคนกับลำน้ำแห่งนี้
บนผืนน้ำไกลออกไป เปลวไฟของเรืออีกหลายลำลอยเรียงราย ประหนึ่งดาวฤกษ์บนท้องฟ้า ในวินาทีนั้น แก้วตารู้สึกเหมือนเห็นเงาร่างพญานาคเลื้อยคู่ไปใต้สายน้ำ ราวกับกำลังยิ้มอย่างพอใจ ตาเพ่งยืนมองจากฝั่ง แววตาเปี่ยมสุข พลางพึมพำเบาๆ ตาเพ่ง ศรัทธาคือไฟที่ไม่มีวันดับ ค่ำคืนนั้น งานไหลเรือไฟไม่ได้เป็นเพียงการเฉลิมฉลอง หากเป็นคืนที่ทำให้เด็กสาวคนหนึ่งได้เรียนรู้ว่าศรัทธาและความเคารพ คือแสงไฟที่แท้จริงนั่นเอง
ขอขอบคุณจากใจที่รับฟังผลงานสร้างสรรค์ของเรา หากชอบใจฝากกดติดตาม เพื่อได้รับฟังเรื่องเล่าก่อนใคร กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้น้าชาได้มีกำลังสร้างสรรค์ผลงานดีๆ มาออกนำเสนออีกต่อไปนะคะ